วันนี้ก็อยู่กันกับในรายการเล่นเอามันอีกเช่นเคยนะ เดี๋ยววันนี้ก็อยู่ในเกม Tom and Jerry Chase เกมที่เคย cast ไปแล้วนั่นเอง แต่ว่า เฮ้ย ไปโหลด นี่ ไม่ใช่การ์ดไทยอันนี้ ไม่ใช่การ์ดโจมตีมืออันนี้ แล้วก็ไม่ใช่การ์ดไอรอนบัตด้วย นี่ ตาแดงท้ายเกม เมื่อเลือดกำแพงเหลือ 60% ตาแดงทำงาน ก็ ไหนๆก็ได้มาแล้วทำคลิปเปิดให้หน่อย skill ชนะการโจมตีนี่ก็ช่างหัวมันเถอะ การโจมตีทั่วไปไปโดนหนูความเร็วเคลื่อนที่และช่วงเวลาการโจมตีของตัวเองเพิ่มขึ้นและลดลง 1% โอ้ทักมาได้ถูกเวลามาก อ๋อ ขอทักตอบแป๊บนึง ก่อนเข้าไปเล่นในเกมก็ นิดหน่อย ไปเดี๋ยวเข้าไปเล่นในโหมดคลาสสิกก่อน จัดอันดับยังไม่เปิด เข้าไปเล่นสักเกม2เกมแล้วกัน ส่วนแมวที่ใช้ก็เนี่ยนะ แมวทอม ขอเวลาอีกไม่นานรอห้องแป๊บหนึ่ง ช่วงนี้รอห้องนานก็อดทนหน่อยนึง นะ หน่อยนึงจริงๆ ระหว่างนี้ก็ดูไปแล้วกันว่ามีอะไรให้เล่นบ้าง ช่วงนี้เหงา โอ้โห นาทีนึงแล้วยังไม่ได้ห้องเลยเนี่ย กว่าจะได้ห้อง แม่นึกว่าจะไม่ได้เล่นนะตานี้ เกลียดเรือสำราญนะเกลียดมาก แมวนี่ได้ skin เอสักตัวยังวะ ดูก่อน ก็โอเคนะ เจอหนูนักสืบ1ตัว แล้วก็ทัฟฟี่2ตัว โจรสลัดนี่ ปล่อยท้ายเกมก็ได้ไงก็มีตาแดงอยู่แล้ว แต่ที่เด็ดก็คือไอ้หนูทัฟฟี่2ตัวนี่แหละ ปล่อยไว้ไม่ได้ ปล่อยไว้แล้วมันโอละเวงแน่ โอ้โห เปิดให้ได้แจกันด้วย อ้าว อ้าว มึงซวยแล้วมึง ยังไม่โดนอีกเหรอเนี่ย โอเค แม่ถ้าไม่ได้สักตัวนี่โหเครียด หยิบไม้ตีแมงวันขึ้นมาก่อน ตัวอะไรจ้า ตัวอะไร จ้า
The mice have picked up some cheese.
โดนอะไรจ้า โดนอะไรจ้า เอ๊ะเอ๋ เอ๊ะเอ๋
The mice have picked up some cheese. A mouse has been rescued.
จังหวะนี้คือไล่ทัฟฟี่ได้ทัฟฟี่ โอ้ยอีหมัด
The mice have picked up some cheese.
โอ้โหดันเนียนเลย โอ้ยังจะอุตส่าห์โดน
They've pushed through a wedge of cheese. A mouse has been rescued.
บายนักสืบบินสักทีเถอะขอร้อง
A mouse has been rescued.
ยัง
A mouse has been rescued.
ใครให้มึงมากินอะไรตรงนี้ทัฟฟี่มึงโดน หรืออยากตายให้โจรสลัด
The mice have picked up some cheese. The mice have picked up some cheese.
The mice have picked up some cheese. A mouse has been eliminated. A mouse has been rescued.
โอ้ขอโทษทีพอดีตั้งสมาธินิดหน่อยเล่นเงียบไปนานเลย
A mouse has been rescued.
มา นี่ตาแดงมาแล้วมา โอ้โห
A mouse has been eliminated.
พวกมึงไม่รอดแน่ นี่อย่างเงี้ยเนี่ย one hit dead อยู่แถวๆนี้นี่แหละ มา นี่ อิทธิฤทธิ์ของตาแดงท้ายเกมมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ไหนอะไรนะ เมื่อกี้ซ่าอะไรตอนต้นเกมนะ ซ่าอะไรกับพี่ตอนต้นเกมนะ เกมแรก easy บอกแล้วใส่มาไม่ผิดหวัง พลิกได้ตลอด มาต่อกันในเกม2หมวดธรรมดา เสียเวลารอห้องอีกแล้ว อยู่กันในเกมที่2มา โอ้โห เรือสำราญเลยแล้วเหรอ เรือสำราญแล้วเหรอ คลิปที่เราเป็นปราสาท คลิปที่มึงจะเอาเรือสำราญ2อันเลยเหรอ <laughs> โอ้ ตายตาย ฉัน อ๊ะ กัดลิ้นตัวเอง ฉันได้เรือสำราญ2รอบเลย ขั้นสูงเหมือนกันด้วย เจ็บลิ้นเว้ย อ้าว เอาหนู ทำไมไม่กดล่ะ ตานี้เจอเป็นเจอรี่ธรรมดา ทัฟฟี่ เจอรี่กระบี่ แล้วก็ ไอ้เจอรี่นักสืบ
Welcome to Tom and Jerry Chase.
กูยังมั่วก่อนนะ ตอนนี้เคลียร์
A robot mouse is on site.
ฮึบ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 ไอ้ชับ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  ฮึบ หนูทำอะไรจ๊ะหนู หนูทำอะไรจ๊ะ หนูจ๋า โอ้โห กล่องเวน เอ้ยมันยืนแจกเหรอเนี่ย ขอตั้งสมาธิไล่หนูแป๊บหนึ่ง ฮัลโหล เฮ้ย เมื่อกี้เห็นโดนเต็มๆเลยนะฮะ
A mouse is on site.
โอ้โห เริ่มเกมคือซวยมากตอนนี้ไม่ได้สัก EP เลย อ้าว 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 มาเกิดตรงนี้เหรอ เกิดตรงนี้เหรอ หนึ่งที ไม่โดนเลย เฮ้ย โอ้โห ช็อตง่ายขนาดเมื่อกี้ โอ้โห ยังตีว่าว จุกจุก
The mice have picked up some cheese.
เออ นี่
The mice have picked up some cheese.
อัพ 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 โอ้โห เปลี่ยน targeting
They pushed through a wedge of cheese.
โอ้โห ยังอุตส่าห์เนอะ โอ้ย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  โอ้โห มึงเล่นกันขนาดนี้ กูตายก็ได้ เออ นี่ เอ้ย โห super lag เออ เอาเข้าไป เอาเข้าไป ถ้าจะขนาดนี้ มา ไม่ไหวแล้ว อำพราง เอ้ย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 เนียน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 
Cheese. A mouse has been rescued.
นักสืบไม่เป็นไรแล้วตอนนี้กูเอามึงก่อนตัวแรกเลย อีกระบี่ อีกระบี่ ชอบกระบี่นักใช่ไหม โอ้โห อีกกองเวน ฮัลโหล ต้องกระโดดถึง2ครั้งถึงจะขึ้นได้ โอ้โอ้
The mice a mouse has been rescued.
โอ้โหโอ้โห ถ้าจะขนาดนี้ บอกแล้วฆ่าให้ตายเถอะ โอโอโอซาร่า โอ้ไฮจริง What's the
They pushed through four wedges of cheese.
สู้กับหมูอย่างนี้มันเล่นยาก โอ้โห มันดันไป4ก้อนแล้วจ้า
A mouse has been rescued.
Is a high noon. What the fuck is that? เฮ้ยมันเห็นอะไรแวบๆเหมือนเห็นใจกันแวบๆ นั่นไง นั่นไง มันเอาน้ำแข็งมาละ ไม่เป็นไร ไอ้หนู โอ้โห เอ้ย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  รอ รอ New idea. เออชึบปึ๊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 บ ซับ เอาไม้ตีหนูวะ เอ้ย เอ้ย โอ้โห ไม่โดน
The mice picked up some cheese.
ฮึบ เฮียเดฟนิง โอ้โห ถ้ามึงจะรอช่วยกันขนาดนี้ บินไปเลยนะ ยังอีก กินสักทีเถอะ
A mouse has been rescued.
โอ้ I have a pen เลย
The mice have picked up some cheese.
หายหนึ่ง โดนเว้ย โดน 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 เอา โดน เอา โดน เอา โดน ไอ้เฮ้ เฮ้บ
A mouse has been
เออ เฮียเจ็บ ฮึบ หืม เอากูอีกแล้ว
A mouse has been rescued. There's a crack in the wall. Stop the mice from escaping. A mouse has been rescued.
โอ้โห ทักมาผิดจังหวะมากครับพี่ โอ้ ทักมาแบบนี้แล้วผมเอาปุ่มไหนตีล่ะครับ เฮ้ย โอ้โห จังหวะพังเลยครับผม อ่ะ ยังไม่หยุด ยัง โอ้โห ครับ ครับผม เห็นตามสภาพนะครับ ทักผิดชีวิตเปลี่ยน เกม2แพ้เพราะแชท <laughs> โอ้มาจังหวะซิทคอมมากอ่ะ วันนี้ก็ขอจบไปพบกับความอัปยศในคราวนี้ไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวคราวหน้าถ้าเกิดได้เล่นอีก ล้างแค้น นะ เดี๋ยวคราวหน้าให้เล่นอีกล้างแค้นล้างแค้นแน่นอน นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็นะ นี่ จบกันไปด้วย เดี๋ยวจบกันไปด้วยภาพบรรยากาศนี้กันสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง <laughs> กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยล่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ โอ้โห ทักซะ